คร้านเด้พี่น้องเอ้ย สบายดีตอนบ่ายๆ แลงๆ แล้วกันพี่น้องเอ้ย จ้า เอามาแล้วกันอันนี้แหละพี่น้อง ขี้คร้านล้าง เก็บมาหลายก็ขี้คร้านล้าง เก็บมาหลายก็ลำบาก ล้าง
มาสิก็ใส่ของสั้นเอาเด้อ
ไปแล้วก็ได้บ่หลายคะแน่ ได้มาล้างน้อยหนึ่ง
อันนี้ดิสะ
อันนี้เอามาหลายโพด
บ่ได้เอาหลายพี่น้อง กะต่าเดียว
กะต่าหนึ่ง ผู้เบิ่งนี่กว่ากะต่าน่ะก็บักใหญ่ เออ เอามาหยังกะดอกกะเดี้ย
ย่านบ่พอหมู่กิน
คันว่าตู้ก็เต็มเบิดแหละ
ย่านบ่พอหมู่กิน เพื่อหมู่นี่แหละ เพื่อให้หมู่มา
จ้า
จะได้สกลมันหมานเด้อเนาะ
มื้อเช้านี่ฝนตกจ้า เออ จนฮอดเที่ยงมั่งบ้านฉันนะ จนเที่ยง ฝนจึงได้เซา
เที่ยง
แต่ประมาณนั้นเลย เขาอยู่ดงอยู่ป่าเลยคือกัน
นะโก
มาอยู่ป่า
ไปแต่เปียกจนแห้ง จ้า
ตั้งแต่ 8 9 โมงบ่เฮาไปน่ะ
ไปแต่เปียกจนแห้งพี่น้องเอ้ย โพดโพ
ของก็
เอาแยงนั่นก็แท้นะ แยงมาถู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 
ของนี่สั่นเอาเลย
มันบ่ร้อน
อีน้อย ก็เห็นมันแหละอีน้อย
ร้อนก็บ่ได้เกลี้ยงคือแยงน่ะถู
เห็นมันแหละอีน้อย
เอาคือบ่เอาผ้าทางนี้ลง เออ
เอาลงเนี่ย
มันแน่นโพด มันก็เอามือมันเห็นคือกัน
ชมเขาใช้เครื่องปั่นซักผ้าอะไรพี่น้อง เออ
โอ้โห จ่ายเครื่องเขาปั่นซักผ้าเนี่ย
ลำบากคัก แต่มาหลายก็ลำบาก ไปแล้วบ่ได้นะ ใครแน่
โอ้ย ไปบ่ได้เป็นมือ
บ่ได้ก็เมื่อย
ไป
ได้มาหลายก็เมื่อย
ได้มาหลายก็เมื่อยคือได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เออ เพื่อสิล้าง เพื่อสิอีหยังอีก ซัน
วิธีล้าง
ถามว่าออกคักบ่ ฮือ จ้ะ พอประมาณ
แล้วก็มาลูบ
แล้วก็มาลูบเอาอีกบ่ โอ้ย มันของแล้วก็ได้
โอ้โห ของตัวนี้
มันใหญ่ ตัวต้องบีบเข้าไปโลดหัน มันเบิ่งมันห่างงาของนะ
ปั้นอีกก่อน ปั้นอีกก่อน
เครื่องปั่น เครื่องปั่นไปนี่นะ
อันนี้มันกระโหลกอยู่อ่ะ
คันว่าเห็ดปวกนะก็จะขูดจากยังอยู่ อันนี้ละเห็ดเผาะ
เอาอีกบันหนึ่งก่อน
กระซามหนึ่งพี่น้องเอ้ย เต็มมัน
นี่
กระตา
ใส่กระตาเลยก่อน เอาลายดอก
กระตาหนึ่งเท่านั้นจ้า
นั่น ม่วนตลอด
อ้าว บัดสิมาเพิ่นแฮ่งเห็น
แฮ่งเห็นเฮ้ย
ไปเก็บได้ไส
ห้วยแดงหน้าห้วยแดงมาตุ๋ยนี่
ในนา
หน้าหัน
หน้าเหือในหัน
หน้าเหือ บ่อนจะเฮาไปเช่ารถ
ซอกเซาไห้นั่นนะ
ว่าแห้งขาวโลกร้อนอยู่ แห้งเต็มน้ำท่วมมัน
เห็ดเพาะหนังหรือเพาะฝ้าย
ฝ้าย
มีแต่ฝ้าย มีหนัง
ปรากฏว่าบ่แซ่บ แล้วแต่ผู้มักนี่
แซ่บคือกันเด้อ
ถ้าประมาณเห็ดเพาะหนังพุ้น
เอามาคั่วกิน
โอ้ หนังกะแซ่บเฮ้ย แล้วแต่
หนังมันหนังกะตุ้ยตุ้ย ยามมันได้ยามค่อย
อันนี้เป็นเหยื่อเป็นใยอยู่เพื่อสิล้างออก
ดิสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่
เฮ็ดเพาะหนังบ่เท่าบ่ได้คือเขา ไปบ่ทันเขา
เห็ดเพาะหนังมันเบิดแล้ว มีแต่เห็ดเพาะฝ้ายนี่แหละ
เห็ดเพาะฝ้ายไปป่าใดก็ได้
อย่าเกินอยู่นะมื้อนี้นะ อันนี้ใส่กระเพาะ
น้ำมันฝนตก แต่มันแป้น
ตาย คนมันหิวข้าว
คือบ่ค่ำพุ้นจังมา
แต่มันละลิ้นน้ำ น้องมันนวดฟัง ว่าได้ไปปิดมาสิ
อ้อยต่อ
จ้า เอาล้าง ล้าง ล้าง โอ้ย ให้มันเหี่ยในจักอันสองอัน อันสิไปหาเก็บปลาไหล
หามาเมื่ออยากตาย
เฮ้ย
เหี่ยเด้อ
ให้มันเหี่ยแน่ เอามาหลายอย่างก็ต้องก็ดีอะ เห็ดปวกออกพุ้นละจึงสิไปหาบัดนี้นะ
สั้นละบ่วะ สั้นละบ่วะ
สั้น สั้น
แน่ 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 มาดู น่ะ ขาวไอ้ซ้อย นี่ เบิ่งนี่ นี่ แน่ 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 แน่
น่าโอ้
ตัวซ้ำพอดีแล้วตัวยำตุยตุย
ไอ้ตุ้ยบ่ได้ไปนำ
นอน
บัก
นางอยากตายแฮงพี่น้องเออ ตกมาปีนี้เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส <laughs> มันสิได้เฮ็ดนานำหมู่อยู่บ่
บ่ส่ง มีแต่จ่มเจ็บหลังเจ็บแอว ขยันมักให้ลอกให้หลังเพิ่น ได้ไปปวด
หมากกะลังยังเฮ้ย ปอด
ปอดเบิดบ่เฮ้ย
ปอดเบิดแล้ว ล้างล้าง
ปวดแขน
เออ หาเครื่องซักผ้าแล้วถีบถอกแดกลงไป ให้มันปั้นให้
มาสั่นไหมนะ เจ้าหามาเด้อ
อืม นั่นแหละพี่น้องก็คันหามาหลายก็ยากนำนี่แหละ เออ
แล้วกินข่อยแล้วพอมือแล้ว
จักแก่จักอ่อนบอก
อ่อนขาว
จักว่าใจดำหรือบ่จักอันซุมเหลืองนะ
อ่ะมันใจดำผัด บางอันผัดยังขาวไปแจ้อยู่
มาไปล้างซอยไปก็ไปพี่น้องเอ้ย อืม อืม มาสิลูบซอย ใส่กระโตกบ่ลูบใส่กระโตกบ่
อืม
อืม
เห็ดพอบานมึงน่ะหลายหลายด้วย
จะอยาก อยากได้เห็ดพอบาทนะเด้อ
<laughs> มีคนเว้าเด้
อืม
เห็ดพอบานมาซ่าน
เฒ่า เฒ่าแล้ว
เสื้อขึ้นกระโตกรถเราจะไปขูดอยู่เทิงกู
อู้ยบาทนาฬิกาเออมันแตก
แต่ จะไปนั่งขูดตีนมันเลยเห็นบ่นะ
ยังขูดได้ขูดอีกอยู่
เอาบ่ขูดกันแย่แล้ววะ เอาก็ไปเลือกเบิ้งเลยค่ะมันเป็นอันนี้กับเอาโลดนี่
ว่าเลือกกระขูดอยู่นี่รู้แล
อันนั้นนี่เลยก็ โอ
้ว้
ยสิมานั่งยองๆขูดกระตายตัว
เอา เอาสกอตมาเบิ่ง อืม
ไปเอาลงคือชักผ้า
เออว่าแม่เราสิบ่แตกแล้วพี่น้องแตกนะจ๊ะเฮ็ดอันนี้ก็จะกระได้เนาะเพราะว่ามันง่ายมันก็แตกนะจ๊ะ
แต่กระทิม ตัวได้ย่างก็กิน
กินแบบฮัดๆนี่เป็นได้บ่
โอ้ยงาของ สิบ่หักซะบ่
แตกเป็นแตก
เอาก็สั้นเนาะ เจ้าบ่สั้นจะสิเฮ็ดได้ซะ
เออ แตกโอ้ดำไปแห้งนี่นั่นใจดำแล้วนั่น
แต่ดำก็ยังกินได้
ใจมันถิ่มบ่ มีแต่เปลือกมันโอ้ดำคือหลืออยู่
ดำคือเหลือคุณแม่ยังอยากอยู่นะ เอาเมื่อทั้งข้าวเจ้าอืดพุ่น
เอาคือ
บ้านน้ำเลย
เอามาล่างเองไปได้ละ มาละล่างเองเป็นอะไร
เนาะ ฝากมาให้แล้วล่ะ
มาละล่างเองนี่
ชื่อมือที่ว่าลงเฮ็ดแก้วใครล่ะบ่
ไม่ไปจ้ะไม่มีตังค์
ตอนนั้นแหละ แตก
เสื้อคือกระตุกแล้วอีน้อย
ทำอยากเซิกเกิดผัดก็อยากอันนี้อยู่เหยเนาะ
เสื้อขึ้นแล้วก็จะไปขุดก็ก่อนจะเทิงคุณนะ
โธ่ ว่าละคุ
เอาไม่เสียได้สะ
อยู่นี่แล้วก็แล้วเลยหนูแลนนี่นะ
โอ้ยนั่งหยอกๆ
อัดไปเลย
ไปหาดับหน้ารับจ้างปะ
บ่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 
วันละ300ใครหรือวันละ200
คุณให้เขาดับหน้าสิแหละบัดทงแล้วนะ
สร้างเขา เขาแล้วโลก
มึงได้สะ
บ่บ่บ่ได้ว่าสิอยากดับ
อยากดับว่า
การเด้
บ่อยากดับเพราะว่า หมู่พาว่านผมบ่ว่านนะหมู่
การดำหน้าเด้พี่น้องเอ้ย
กูเมื่อยนี่กูเอาหลายกว่านี้
จ้า
อยากตายซื่อๆหิวข้าวซื่อๆ
มีรถไฟ
ย่าง
อ้าว
ยังว่าย่าง ว่าสิฮอด ถ้ามาก็ย่าง จ้ะ
ได้เลยเนาะ ย่างนี่อย่าส่วนก็ย่าเด้อ
เอาสิขี่รถไปไว้ไอ้เส้น
อ้าวว่อนเก็บไปแล้วเอ้ย
เอานี่ก็อยากไปนี่ก็อยากไป ไปซะ สองหม่องสามหม่อง เฮ้ยนี่ก็หกในจักหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นอิหยังดอกอันนี้ก็อยากไว้อันนี้ก็อยากเมียน หกไปเบิด คืนแห่งงูเขียวเขาเงิน
จ้า
เห็นแต่คาบมันวะนี่เห็นเว้ากัน เงี้ยคือแบบโอ้เห็นคาบงู เขาไปนอนไหน
อืม
เขาไปนอนอันเล่นโทรศัพท์อยู่ไหน แต่จักอีหยังออกมาหาเพิ่นว่า ให้เพิ่นไปอาบน้ำอาบในแล้วก็เข้าไป กำลังสิอันไปเอาแพเฮ้ย
อืม
ย่างเข้าไปว่าปังง่องอยู่ บ่ทันได้เปิดไฟ
อืม
เปิดไฟเพิ่นว่าเขียวหลืมอยู่ อ้าโกยอยู่ข้างบ่อนอนเลย
อืม
จ้า ไล่จ้าไล่ไม่ไปเรียบร้อยจ้า
จ้า ตอนนั้นแหละ
เออ แห่งไล่เป็นแห่งกระสู่เจ้า
อืม ม็อก
ไม่ม็อก เท่านั้นแหละตัวเด้อพี่น้องอย่าด่ามาเด้อทุกคนไล่แล้วมันบ่ไปเออมันแห่งกระสู่เฮา เรียบร้อยจ้า
ตอนนั้นแหละ
เลยเผาเพิ่นซ้ำเมื่อคืนเนี่ย
อืม
เรียบร้อย
ฌาปนกิจเลย
ภารกิจเลย ตัวใหญ่แท้เฮ้ย อุ้ยจะคิดว่า ซ้ำได้
ตัวซ้ำเมื่อวานจับมันลงมานะ
ใช่ อาจจะว่า ซ้ำสองนิ้วก็ยังใหญ่กว่า ซ้ำได้ ใหญ่ได้ ยาว ความยาวเธอน่ะ มันเฒ่าแล้วก็ทิ้ง
อ๋อ
มันเฒ่าเนี่ย
อันนี้ก็ยังเก็บอยู่
โยมันอยู่ในขี้ดินเนาะเองก็บ่ได้ล้างเบิ่งเฮ้ย นี่ดิตัวมันอ่อน
มันก็ทำ
มันก็เบิ่งแน่นี่ตัวมันอ่อนเลยคือเอาว่าสิ
อ่อนก็ยังเข้าใจอยู่อันเท่านี้ฮะ
เฒ่าก็เลือกออกนี่มันเฒ่านี่นะ
เอ้ย
Sorry
เท่าถึงบทสดใสมาสู่ออกมาที่โซ่ค่ะ เฮ้ย มาโซ่ เออเฮ้ย
เรียบร้อย เบิ่ง
บีบแตกตับมาดิบอ ถ้าว่าบีบแล้วมันแตกตับจ้ะเฮ้ย เราสู้บีบแต่ก็ได้เฮ้ย
มันคือแมน
เท่าๆแล้วก็เก็บมา เฮ้ย
โอ้ยข้าจะมันมาเข้าปาก
เท่า
โย้ยก็บ่ได้เรื่องอยู่ได้ห่างเลยเนาะ
มีแต่เป็นมลกาฮุบมาฮุบมาบอ
เอาก็เก็บเอาเก็บเอาเรื่องน้องมันหลอกรอดอยู่ มาทำแม่น้ำมาซ่อนมือหน่อยไหม ไปนอนเด็ดเลย
ให้ปวกนี่ยังพอคายอีพี่น้องโอ้ยขูดตีนขูดตีนแล้วก็แล้ว
บอกอีข้านล่าง
อันนี้มา เขย่าแล้วก็ยังบ่ได้ออกว่าสิเอาออกเบิด โอ้ย กินมันค่านี่ลงเป็นอะไร
กินได้ไหม
ไหน ตัวเกี้ยงกับเกี้ยงอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ดตัวบ่เป็นตากันยังมีอยู่
มาก็เลือกเอาเลย พอแล้วล่ะ เทปกระโตเบิดละ อาบน้ำอยู่ เอาไว้ฮ้อน
แห้งนะเฮ้ย
เปียก
เป็นอะไร
ของก็เกี่ยงเลย
จ้า
เขาก็ใส่ของกันนะ
เห็ดพอพี่น้องเอ้ยเห็ดพอ บ่ได้ไปขายทางใดดอกจ้าปั่นพี่ปั่นน้องแล้วก็แม่นเบิด
จะเป็นเวลามันเปื่อน เอา
มันเปิดบ่ได้บ่ได้ใช้มีดใช้เล็บดิขูดเอาแล้วก็แม่นแล้วมันบ่ได้ยาก
อันเธอว่าได้
เออหั่น
อันดับไม่รอดนี่ได้ นั่นคือเนี่ย
ปลามันโลดให้มันหัดนำแน่
บ้า ขูดตีนมันน่ะ
มันมีตีน
มี นี่ งานดีแล้ว อันนี้ให้พอหนัง นี่ตีนมันนี่ นี่ตีนมันนี่เห็นอยู่
ค่ะ
น้ำลูกแม่น้ำ
ฉันหลับแล้ว
ถ้าเก็บแต่เห็ดปวกเท่านั้น เห็ดเพาะนี่ก็โบกเวลาแล้วยอมแล้วเมื่อยเลย
เมื่อยเห็นยัง มันออกจะม่วน
เมื่อยหานี่
ซีซีมก็ได้ มันกลับเลยนะ กินดิบ ให้พ่อผ่ากินได้จ้ะ อยากแก่อยู่เนอะ
มันบ่ได้อยากแต่มันเฒ่าเลย
ไม่เผาเด้อ
ถ้าเก็บเห็ดไข่เมื่อวานนี่ก็ได้จักเม็ดดอกมันตับ
บุกไปได้ดอกเดียว ง่ายๆ กินลงไปผู้เฒ่า หามาเนี่ยก็เมื่อผ่าพ่อผ่าแม่ดอกพี่น้องเอ้ย พอตอนนี้อยาก
ปีนี้ก็บ่ได้ฮอดเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย ไข่บ่ออก ออกบ่หลาย ออก
ตัวนี้แซ่บเนาะ หวาน มันยังอ่อนอยู่ มันก็แซ่บอยู่
สำหรับผู้มัก สำหรับผู้บ่มักก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอ้า เว้าให้ลุก ลุก ลุกก็ลุกดีกว่าเฮ้ย
โน่ สันหนึ่ง
แสฟาดแล้วนะ นั่นแหละ
เจ้าจะได้หลายจักเฮ็ด
นั่นแหละเพิ่นใส่เองว่านี่เองบ่ลุกเลย ฮ้าย ว่าซั่น
นั่นแหละ
มีความรู้สึกว่าได้เฮ้ย ตอนเย็นเราก็จะกินผัดหน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้เราเยอะ
มันไปเฮ็ดอะไรอยู่
โอ้ย เอ็งกินเบิดสามถุงล่ะ ของเจ๊ตุ๋ยนะว่าเอาไปกรุงเทพฯเบิด เบิดป้า
จนมื้อเช้ามาแล้วเพิ่นไปนั่นอีกแล้วกับผัวเพิ่น เพิ่นไปเอาอีก
ไวเนาะ
เอาผัวเพิ่นมาชวน ที่ว่าสิบ่ไป เพิ่นว่าชวนไปจ้ะ
ฮ้อนอยู่บ่พี่น้อง
ฮ้อนอยู่ จังหวัดดับแล้วปะจัก
ขึ้นไปคุยกับเสียอะไรนี่ ไม่ไหวนะ จะมานั่งตากแดดอยู่นี่นะ
ค่ะ
ไปพี่น้อง ย่างขึ้นไปนั่งอยู่เตียง
ดับแล้วปะจัก ยังอยู่ เนาะพี่น้อง เออ จักหน่อยพุ่นละพี่น้องเอ้ย ยังอีกครึ่งหนึ่งจ้าเนาะ ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย ขูดตีนเห็ด เออ เนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้อง เออ ไปแล้วจ้า สบายดีจ้า